สวัสดีครับ กลับมาพบกับมือจกสายโหดครับ เช็ครถดำก่อนครับ ก่อนทำงานครับ อัดจระวงจระบีก่อนครับ ก่อนทำงานครับ ก่อนทำงานทุกรอบเราต้องเช็ครถก่อนครับ เพื่อให้ความแน่ใจครับ นี่รถตู้ก็เพิ่งมาจากกรุงเทพครับ เราต้องเช็ครถก่อนครับ อัดจระบงจระบีก่อนครับ นี่ครับ ต้องเช็ครถดำก่อนครับ ทุกรอบครับ ไม่ใช่ว่าจะขับอย่างเดียวครับ ขับอย่างเดียวก็พังเลยครับ พังหมดครับ เถ้าแก่ตายหมดเลยครับ อันนี้ก็มาช่วยงานครับ จันคำครับ พี่น้องกันครับ มาช่วย ช่วย สงกรานต์แกไปเต้นหมอลำซิ่งครับ โทรไป 80 สายก็ไม่รับสายครับ ไม่รู้เป็นอะไรจนโกรธครับ มันไปตายทางไหนก็ไม่รู้ครับ สายมันก็เลยมาแล้วครับเนี่ย โผล่ เพิ่งโผล่นะครับ หลังสงกรานต์ นี่ครับ สติ๊กเกอร์มือจกสายโหดครับ มาแล้วครับ สติ๊กเกอร์มือจกสายโหดครับ เห็นที่ไหนแนะนำทักทายได้ครับ รถไถก็มีครับ มือจกสายโหดครับ นี่ครับ รถตู้วิ่งกรุงเทพครับ รถแมคโครจอดอยู่ป่าครับ นี่ครับ ใครเห็นก็ทักทายได้นะครับ มือจกสายโหดครับ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่องมือจกสายโหดครับ แพนซี่เอ็มร้อยว่า อีกจักสองขวดเนี่ยมันบ่พอเด้นะ ก่อนทำงานครับ เราต้องเช็ครถก่อนครับ ดำมันบ่ลงอ่ะตัวทำนะ นี่ครับ บ้านมือจกครับ อิหยังเนี่ย นี่ครับ ลูกสาวครับ เดินตามตูดเลยครับ กำลังเช็ครถครับ ก่อนทำงานครับ ก่อนจะไปบ่อครับ ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ นะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ครับ เล่นขี้ดินนะครับ อย่าไปเล่นขี้ดิน ครับ บ้านมือจกครับ เหลือสองคันครับ จอดไว้อยู่นาครับ ครับ กำลังอัดเช็ครถครับ จานทำไม่ได้อยู่ รถคันนี้เละมากเลย <laughs> บังโคลนก็ไม่มีแล้วครับ มีแต่คนลุย ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ แผนซื้อเอ็มร้อยเนี่ย
เอาก็ไปที่ละไปซื้อเอาแม่
เดี๋ยวออกไปร้านค้าจะไปซื้อเนี่ย เอาเงินมา เขาที่เปรียวเงินมาให้พ่อไป ลากันก่อนครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ สวัสดีครับ ลากันก่อนครับ